พบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดนะฮะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงชะตานะครับของคนราศีธนูครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูนะฮะประจำเดือนมิถุนายน 2565 ครับว่าดวงชะตาของราศีของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนที่จะมาฟังคำพยากรณ์กันนะครับต้องออกตัวก่อนนะว่าการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์และทำนายแบบภาพกว้างนะครับไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผิดและถูกมีทั้งแม่นและไม่แม่นนะครับ ต้องออกตัวไว้นะต้องเคลียร์ก่อนนะครับดูเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นการวางแผนนะครับให้เรียกว่าการ manage บริหารชีวิตนะครับให้มันดีขึ้นนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะให้รับทราบกัน วันนี้ครับเราก็จะมานะครับ ดูดวงกันนะครับหรือพยากรณ์นะคนราศีธนูนะครับ ต้องบอกว่าคนราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้ครับดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสบดีครับยังโคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีนะก็แน่นอนครับคนราศีธนูในช่วงมิถุนายนนะดาวประจำตัวยังโชว์ฟอร์มร้อนแรง top form อยู่นะฮะเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็ง นะครับผมในช่วงจังหวะดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีธนูเนี่ยเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นคนดวงแข็งดวงแรง นะครับใครจะมาทำอะไรคนราศีธนูก็จะกระเด็นกระดอนออกไปศัตรูก็จะแพ้ภัย นะครับผมแต่มีข้อแม้ครับคนราศีธนูต้องเป็นคนใจแข็งนะเพราะโดยเนื้อแท้ของคนราศีธนูเนี่ยครับเป็นดาวพฤหัสไงฮะ ทรงเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนหวานอ่อนไหวขี้ใจอ่อนขี้สงสารตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนของคนราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เตือนให้รู้ไว้นะคุณจะโดนเอาเปรียบได้นะครับสำหรับเรื่องเงินเรื่องทองคนราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับดาวเสาร์นะครับเป็นดาวการเงินนะฮะยังโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับนั่นแสดงว่าการเงินของคนราศีธนูทิศทางดวงชะตาเรื่องเงินเรื่องทองโอกาส ก็ยังถือได้ว่าดีนะครับแต่ว่าครับต้องมีข้อแม้นิดหนึ่งนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับดาวการเงินครับดาวเจ้าเรือนกดุมภะจะโคจรเดินถอยหลังนะครับตั้งแต่หลังวันที่ 7 มิถุนายนนั่นแสดงเห็นว่าครับการเงินการทองคุณได้เข้ามาก็จริงแต่ก็มีรายจ่ายออกไปเช่นกัน นะครับผมใครที่เป็นเจ้าหนี้นะในช่วงเดือนนี้นะครับดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่จะไปทวงแล้วอาจจะได้คืนแบบทยอยคืนหรือนะครับอาจจะผ่อนชำระแล้วก็อาจจะ ดีเลย์ออกไปนะครับช้าออกไป นะครับช่วงนี้ต้องเรียกว่าต้องบริหารการจัดการการเงินดีๆนะครับเนี่ยมีเกณฑ์ครับที่มาของเงินเข้ามาก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสที่จะ ออกไปเช่นกันนะครับเรียกว่าเข้าซ้ายออกขวาเนอะเพราะฉะนั้นในคนราศีธนู ต้องนะครับรอบคอบวางแผนดีๆนะในเรื่องการ ระบบ การเงินนะครับตรงนี้นะอันนี้ต้องขอฝากเตือนไว้ด้วยเรื่องการงานของคนราศีธนูครับต้องบอกว่าดวงของคุณในช่วงตั้งแต่วันที่7มิถุนายนครับถึงประมาณวันที่25มิถุนายนครับดาวการงานคือดาวพุธนะฮะสถิตโคจรยกย้ายอยู่ในเรือนอริไง อริแปลว่าอุปสรรคขวากหนามโดนกลั่นแกล้ง มีโดนเทนะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับเรียกว่าแหมเขาเรียกว่ามาหลายทิศทางเลยนะครับต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของงานอาจจะมีงานที่มันต้องมากขึ้นนะครับหรือว่าเราทำคนเดียวแล้วก็ต้องแจกจ่ายงานหรือทำหลายหลายอย่างนะครับในเวลาเดียวกันซึ่งอาจจะทำให้คนราศีธนูในช่วงนี้อาจจะต้องบุกลุยสู้เหนื่อยนะครับเรียกว่าเหนื่อยแล้วตอนนี้ไปก่อนแต่จะสบายทีหลัง <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการงานของคนราศีธนูในช่วงนี้ก็ต้อง เรียกว่าต้อง ตั้งรับนะครับแล้วก็ ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าอริเนี่ยมันคืออุปสรรคไงต้องระมัดระวังศัตรูจะมาคิดทำร้ายนะครับมีคนจะมากลั่นแกล้งมีเกณฑ์ที่จะต้องมีปัญหาในเรื่องของงานเกิดขึ้นนะใครที่ย้ายงานเปลี่ยนงานดวงชะตาก็มีเกณฑ์ที่จะออกแล้วก็ไปอยู่ที่ใหม่นะครับเพราะดวงชะตาบ่งบอกเรื่องราวว่างานของคุณอาจจะไม่ได้อยู่งานเดิมแล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงไปสู่งานที่ดีขึ้นใหม่ขึ้นนะครับเพราะว่าอริคือการเปลี่ยนแปลงไงตรงนี้ต้องบอกด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้รับทราบก็ตามครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวตัวแทนดาวการงานนะครับก็โคจรยกย้าย หลังวันที่26นะครับมิถุนายนครับโคจรได้ตำแหน่งดาวเกษตราธิบดีและเดินหน้าเร็วด้วยนะโคจรเล็งชะตาเกิดแปลว่าดวงของคุณในเรื่องของการงานมีโอกาสจะสำเร็จมีโอกาสที่จะ มีชื่อเสียงนะครับงานจะเกิดความมั่นคงมากขึ้นนะครับในช่วงนี้แหละครับงานของคุณเนี่ยนะทำอะไรก็จะเป็นสิ่งที่คนเห็นนะครับเข้าตากรรมการมีเกณฑ์ได้รับการเกื้อกูลมีเกณฑ์ที่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์มีความสำเร็จด้วยนะชื่อเสียงเกียรติยศนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับนำเข้าส่งออกหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะเป็นจุดที่โดดเด่นมากๆในช่วงหลังวันที่6มิถุนายนนี้ครับผม ไปครับสำหรับเรื่องโชคลาภของคนราศีธนูในช่วงเดือนนี้ครับดาวศุกร์ครับดาวตัวแทนโชคลาภครับโคจรอยู่ในเรือนอรินะในวันที่19มิถุนายนแปลว่า ช่วงนี้ครับลาภของคุณเนี่ยจะอาจจะมีน้อยหรืออาจจะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้โฟกัสไปเรื่องของการทำมาหากินนะครับเพราะว่าเป็นดวงที่เราต้องพึ่งพาลำแข้งได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแต่ก็ยังมีโชคนะครับในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับลองไปดูนะเพราะว่าคำว่าอริแปลว่าสัตว์เลี้ยงไงใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเราก็ไปดูนะครับว่า สัตว์เลี้ยงจะให้โชคคุณนะอาจจะไม่เป็นตัวเงินแต่ว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมอันนี้คือการตีความหมายของเรื่องของโชคลาภนะฮะสำหรับด้านความรักครับมุมชะตาของคนราศี ธนูนะฮะในเรื่องของความรักต้องบอกว่านะครับดวงความรักของคุณนะฮะช่วงแรกๆตั้งแต่ต้นเดือนไปนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องการมีปากมีเสียงนะการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นไม่ลงรอยนะครับเรื่องจุกจิกเรื่องยุ้มยิ้มทำให้มีปัญหามีประเด็นนะครับตรงนี้ต้องออกตัวไว้ต้องบอกไว้เพราะดาวพุธครับไปอยู่ในเรือนอริไงนะครับอริแปลว่าคู่แข่งคู่ศัตรูนะครับแฟนเป็นศัตรูกับดวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเรื่อง การพูดนะครับหรือการวางตัวต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับส่วนคนโสดครับช่วงนี้ยังความรักก็ยังถือว่ายังไม่โดดเด่นนะครับต้องเบรกต้องพักไว้ก่อนรอให้ดวงดาวย้ายหลังวันที่ 26 มิถุนายนครับดาวตัวแทนความรักดาว เจ้าเรือนปัตตานีครับก็จะโคจรมาเล็งดวงชะตานะครับแล้วก็เดินหน้าเร็วนะครับ เล็งชะตาของคนราศีธนูแปลว่าหลังจากช่วงนั้นความรักคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับใครที่โสดใครที่มีคู่ก็จะ happy ending ในเรื่องของความรัก นะครับผมเอาละครับก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายการพยากรณ์ นะครับของคนราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้ครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆครับวันนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ